สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลนาจาน ขอขอบคุณทุกๆ ท่าน ผู้จัดงานในวันนี้ พร้อมคณะกรรมการผู้ใจดี พร้อมทีมงานทุกเครือข่าย พร้อมพี่น้องทั้งหลาย หลายเทศบาลมื้อนี้ได้มารวมร่วมแสดงผู้ข้า ผู้ข้าหมอลำดวงเดือน ดาวจรัสแสง พร้อมฉลามน้อย เด็กชายธัญวิทย์ สมบัติ ลายแคน ขอฝากเป็นตัวแทนผู้สูงอายุโรงเรียนเทศบาลตำบลนาจาน ฝากด้วยก่อนลำก่อนคำว่าขอเข้าร่วมการแสดงผู้ข้า โอ้ย ละเนาะ ละว่าเสียงเอ๋ย ฟังเสียงแคนหมอฉลามดังบ่จบบ่สิ้น สาวงามเมืองกาฬสินธุ์คนก็ได้ลือซา มื้อนี้ผู้สูงวัยเทศบาลนาจาน เทศบาลตำบลนาจาน ท่านนายกสมนึก คำรัศมี พร้อม ผอ.นพดล เพิ่นได้นำทีมมา พ่อพี่น้องหลายตำบลน้องมื้อนี้มาดีแท้ พ่อแม่เอ้ย โอ้ยนา โอ้ แล้วมาบัดนี้ยาพ่อยาแม่เอ๋ย มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นวันดี เพิ่นว่าเป็นวันกา ตรงกับวันที่ 22 กันยาเด้อลุงป้าทุกท้องที่ ตัวผู้ข้าหมอลำดวงเดือน พร้อมทีมงานผู้สูงอายุ ขอน้อมเกล้าสดุดี องค์ราชันราชินีพร้อมๆ ข้าขอน้อมกราบถวาย แล้วขอขอบคุณท่านนายกไข่มุกคนสวย ผู้มางานในมื้อนี้ พร้อมคณะกรรมการ แม่เอ๋ยแม่ จงสำราญเกษมสุขโพสุขมาสาเด้อทาน แล้วหลายตำบลหลายหมู่บ้านได้มาร่วมการแสดง พอได้แซวอยู่นำกัน ม่วนยินในวันนี้ ผู้สูงวัยเทศบาลตำบลนาจาง ก็ได้มาเนาะเข้าร่วมมาขอร่วมการแสดง เพราะได้แซวอยู่นำกัน โอ้ย ม่วนยินในวันนี้ พ่อแม่เอ๋ย คนสาวา คำขวัญมีอยู่ทางบ้านอาจารย์เฮาคนใดว่า คือสาวงามบ้านอาจารย์ หอมหวานบักพร้าวเผา ผ้าเจ็ดเต่างามล้ำ วัฒนธรรมอันล้ำค่า อาหารเรื่องซื่อ หมูทุบหมูเค็มรสอมชา อยู่นาจารบ้านผู้ข้า ไผกินแล้ว เพิ่นบ่ลืมขายดีแท้ พ่อแม่เอ๋ย ขอเชิญชิมเอ๋ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง